สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับนะฮะที่ติดตามในช่อง Life style by yut นะครับแล้วก็ ในช่องต่างๆนะครับที่ยุทธได้เตือนภัยนะครับเกี่ยวกับพวกแอปเงินกู้นะครับนะฮะก็เข้าใจความรู้สึกต่างๆเนาะนะครับวันนี้ก็มานั่งพูดคุยนะครับวันนี้ก็ไม่ได้ไลฟ์สดเลยนะครับก็ เข้าไปดูในแชทก็ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับที่ มีน้องๆหลายๆท่านหรือว่าพี่ๆเนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะกลัวในเรื่องของ การตามมาถึงบ้านเนาะ นะครับ คือเข้าใจแหละนะครับที่เรา บิดพวกแอปเงินกู้อะไรพวกนี้นะครับแล้วก็โดนข่มขู่อะไรต่างๆนะครับเชื่อได้เลยนะครับว่าโดนข่มขู่แน่นอนครับนะฮะ ก่อนที่เราจะบิดเนี่ยคือเราไม่ไหวแล้ว นะถูกไหมเราไม่ไหวจริงๆเราจ่ายแล้วแบบมันจ่ายแล้วมันไม่จบสักทีอ่ะ คือเราจ่ายไปปุ๊บโอ้โหดอกเบี้ยนี่สูงเลยนะครับและเป็นรายอาทิตย์ด้วยนะครับมีทั้งรายอาทิตย์รายวันแล้วก็เป็นงวดๆรายวันนี่ก็ที่กู้ทางไลน์นะครับทางไลน์ก็อย่างที่บอกนะครับก็มาจากพวกแอปพวกนี้นะครับที่ ยื่นข้อเสนอมาให้ ถ้าเป็นผม ผมก็เอานะตอนนั้นน่ะเพราะว่าเราอ่ะ จ่ายพวกแอปมาเยอะแล้วอ่ะใครจะคิดยังไงก็ช่างนะแต่ถ้าเป็นยุทธเนี่ย ยุทธก็ต้องเอาอ่ะพี่ เนาะน้องๆทุกท่านแล้วแต่นะคือมันแล้วแต่หลากหลายเหตุผลนะครับคือ ผมจะเข้าใจในส่วนที่ โหถ้ากูไม่เอาเนี่ย เนาะถ้าไม่เอาทางไลน์เนี่ยไอ้ที่มันยื่นข้อเสนอให้ใช่ไหมและเป็นรายวันด้วย สมมุติ 5,000 อย่างเงี้ย ให้จ่าย4วัน วันละ อาจจะ 2,000 ก็ได้อาจจะ1,000 กว่าก็ได้ที่มันมีดอกเบี้ยเนี่ย ค่อนข้างที่เยอะกว่า 5,000 อยู่แล้ว นะครับเยอะกว่าอยู่แล้วหรือไม่ก็ 10,000 ได้จริงกับ 6,000 แต่ให้จ่ายเนี่ยรายวันเนี่ย5วันเนี่ย ให้มันครบ 10,000 ดอกเบี้ย 4,000 ภายใน5วันอย่างเงี้ยอันนี้เห็นบ่อยนะครับ แล้วช่วงหลังๆมาเนี่ยมีเพื่อนๆหลายๆคนเนาะ เข้าใจนะครับเข้าใจว่าเฮ้ยเราต้องเอาว่ะ ถ้าเราไม่เอาตรงเนี้ยเราจะเอาเงินที่ไหนมาใช้จ่าย ในแต่ละวัน ในแต่ละวิคในแต่ละเดือน นะฮะหลายๆท่านก็บอกแล้วไปเอามันทำไมอ่ะเอา มันก็ยังดีกว่าไปยืมคนข้างนอกนะครับดีกว่าไปยืมญาติพี่น้องเนาะอย่าเพิ่งดราม่ากันนะครับแต่ว่าให้คอมเมนต์ได้อย่างสุภาพแล้วกันถ้าเป็นผมอะผมเอานะครับ ดีกว่าที่ผมต้องไปบากแบบ ไปบากหน้าแบบโอ้โหต้องไปยืมญาติพี่น้องให้เขาเดือดร้อนอ่ะ เราเดือดร้อนคนเดียวก็แทบแย่อยู่แล้วต้องไปพาคนอื่นให้เดือดร้อนไปด้วยนี่หมายถึงว่าการที่เราไปกู้หนี้ยืมสินนะครับแล้วเอามาจ่ายพวกแอปด้วยอ่ะแล้วมันจะจบไหมล่ะ ถูกไหมนะครับ ในเรื่องของการที่โดนโทรทวงข่มขู่อันเนี้ยโดนทุกคน ผมบอกเลยโดนทุกคนพี่ นะโดนทุกคน จากที่ได้ไลฟ์สดมาเนี่ยหลายๆอย่างนะครับแล้วก็ได้ดูในแชทนะครับที่ทักเข้ามาเนี่ย หนูจะไหวไหมพี่ พี่ยุทธหนูจะไหวไหมอะ พี่ว่าพี่แย่แน่เลย เนี่ยพี่จะกล้าบิดไหมล่ะ มันต้องกล้าดิพี่ แล้วเราจะผ่านได้ยังไงอะนะครับเราจะผ่านได้ยังไงพี่ท้อแท้มากเลย หนูไม่ไหวแล้วพี่หนูอยากจะนะอยากจะทำร้ายตัวเองแบบจะตุยอะนะครับจะตุยให้ได้เลยอะ พอตัวเองกล้าขึ้นมาเนี่ยกล้าบิดขึ้นมาเนี่ยอย่างที่ผมบอกอะเฮ้ยต้องกล้า ลองหน่อยดิ กล้าก่อนนะครับอย่างที่ผมได้ไลฟ์สดอะมี พี่ๆหลายๆท่านเนาะเนี่ยบิดมาได้แล้วเนี่ย7 วัน ยังเครียดอยู่เลย ยังท้ออยู่เลย ผมเลยถามคืนไปว่าแล้ว7 วันเนี่ยที่เราหยุดจ่ายเนี่ย เรียกบ้านๆว่าบิดอ่ะ ไอ้7 วันที่ผ่านมาเนี่ย ถ้าพี่ยังจ่ายอยู่พี่จ่ายเท่าไหร่ 38,000เห็นไหม ถ้าคุณยังจ่ายอยู่ 38,000ผมถามกลับอีก พี่จะไปหาเงินที่ไหน ก็ต้องกู้ เห็นไหม เนี่ยหยุดมาได้7 วันแล้ว ไอ้ความเครียดตรงเนี้ยเก็บความเครียดไว้เลย พอ พอกันทีสำหรับพวกแอปพวกนี้ เราต้องทำความเข้าใจก่อนแอปพวกนี้ มันนอกระบบ เงินกู้ออนไลน์เถื่อน นะครับ ถามว่าจะดำเนินคดีเราได้ไหม No ไม่ได้ครับ ต้องเข้าใจก่อนว่าไอ้พวกนี้มันเป็นมิจฉาชีพ ทุนจีนน่ะแน่นอน 100% นะครับทุนจีนแน่นอน 100% ผมบอกเลยมีคนไทยด้วยนะครับที่ ร่วมนะครับแต่ก็ไม่อยากพูดอะไรเยอะนะครับเราแค่ มาดูแลตัวเอง มาเตือนพวกเราเอง ให้ป้องกันและแก้ไข ในสิ่งที่มันเกิดไปแล้วช่างมัน นะช่างมัน บิดเถอะถ้าเราไม่บิดอ่ะ ก็แย่ครับ จ่ายไปดิ จ่ายเข้าไป ทำงานเงินเดือนมาสมมุติเงินเดือน 20,000 แต่ทำไมคุณจ่ายหนี้สินไอ้พวกนี้ได้ถึง 30,000 เพราะการไปกู้มาเพิ่ม กดดัน แล้ว 30,000 หามาได้ยังไงแล้วคุณกินอยู่ยังไง เงินเดือนแค่ 20,000 เอาเป็นว่าเอารวมสามีภรรยาเลย แล้วคุณไม่จ่ายอย่างอื่นเหรอ แล้วลูกอ่ะ แล้วคุณไม่จ่ายค่าหนี้บ้านรถผ่อนนู่นผ่อนนี่ค่ากินอีกอ่ะค่าโรงเรียนลูกอ่ะค่าเทอมอ่ะ เห็นไหม มันวนลูปอยู่แบบนี้การที่คุณจ่ายเนี่ยใครๆก็ถามเนาะอุ้ยทำไมคนนั้นได้แอปเยอะจังโอ้โห40แอป50แอปอยากเป็นเหมือนเขาเหรอ เขาจ่ายมาเยอะ เขาวนเวียนแบบจ่ายมาเยอะนะครับไม่ได้ว่านะครับเพราะว่าการที่เราอยู่ในวังวนแบบนั้นอ่ะบางที มันอื้อไปหมดอ่ะหัวสมองมันตื้อไปหมดนะครับ แล้วก็มีกำลังทรัพย์พอที่จะหมุนเวียนจ่ายได้เอาอันนู้นทีอันนี้ทีวนไปอยู่งั้นอ่ะเงินเดือนตัวเองด้วย ทีนี้มันจะติดลบนะครับมันจะติดลบแล้วก็อย่างที่บอกนะการขยายเวลาเนี่ย ไม่ได้ช่วยอะไรเลย มันหนี้เพิ่มเปล่าๆครับหนี้เพิ่มเปล่าๆแต่สิ่งที่จะมาพูดวันนี้ก็คือ เฮ้ยพอได้แล้ว โลกมันเปลี่ยนไปแล้ว คือหนี้พวกแอปพวกนี้ที่เราเจออยู่เนี่ยเป็นล้านคนผมบอกเลยเป็นล้านคน เป็นล้านคนแน่ๆนะครับ ก็ทำไมไม่เป็นล้านได้ไงก็เข้ามาดูยุทธอะเป็นล้านอะเป็นล้านวิวอยู่แล้วอะ ทุกช่องทุกสีทุกแอป นะครับแอปพลิเคชันอะไรต่างๆเนี่ยโอ้โหช่องแต่ละช่องเนี่ยเป็นล้านวิว แล้วทำไมจะไม่ถึงล้านคน แล้วคิดดูดิไอ้พวกแอปพวกนี้มันได้เงินคนไทยไปตั้งเท่าไหร่ มันกี่ล้านน่ะเอาพูดง่ายๆเนี่ยตีไปเลยแต่ละคนน่ะ 1,000 คูณล้านคนพันล้าน แต่จริงๆอ่ะไม่ใช่หลักพันหรอก มันเป็นหลักหมื่นบาททั้งนั้นน่ะที่โดนกันเนี่ย พื้นๆเลยอ่ะ หลักหมื่นอ่ะทั่วประเทศนะครับคืออยากจะบอกให้นะครับโลกมันเปลี่ยนไปแล้วเราต้องเรียนรู้นะครับต้องรู้ให้ได้แบบ มันจะโทรทวงอะไรข่มขู่มีแค่นั้นไม่ได้ตามถึงบ้านอย่าไปกลัวมันดิ อย่าไปกลัวก็พอ รัฐบาลไม่ช่วยเอกชนไม่ช่วย แต่เราก็ยังช่วยกันอยู่เราจะมีกลุ่มนะครับมีกลุ่มมีก้อนไม่ใช่ว่าเราตั้งกลุ่มนะไม่ใช่นะฮะกลุ่มในที่นี้หมายถึงว่า ผมยังทำช่องอยู่นะครับยังไลฟ์สดอยู่ ยังทำคลิปเตือนภัยอยู่นะครับเวลาไลฟ์สดก็พยายามเข้ามาพูดคุยกันบ่อยๆนะครับอย่างน้อยๆเนี่ยมีเพื่อนแน่นอน คนอื่นเขาไม่เข้าใจแต่พวกเราเข้าใจกันดีนะครับคนอื่นเขาไม่ได้มาเดือดร้อนเรื่องเงินอะไรแบบนี้นะครับเข้าใจนะครับที่เราไปกู้อะไรมาเนี่ย ไปกู้กันมาเนี่ย แหมมันไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยมันสบายเนาะถึงไปกู้ไม่ใช่ มันน้อยมากนะครับที่ คนเราที่จะไปกู้เนี่ยแล้วอยากรู้อยากเห็นน้อยเปอร์เซ็นต์น้อยครับแต่มีนะฮะแต่ที่เราไปกู้คือเฮ้ยเราอยากจะแบบ นิดๆหน่อยๆเฮ้ย พอให้จ่ายค่าห้องค่านู่นค่านี่ค่ากินเล็กๆน้อยๆแต่ที่ไหนได้มันบานปลายนะครับมันบานปลาย ในเรื่องของดอกเบี้ยนะครับแล้วโฆษณามันก็ไม่ตรงด้วยนะครับคือมันผิดไปหมดอ่ะ มันนอกระบบแล้วอยู่ดีเนี่ยที่เราซวยๆกันเนี่ย มันแฮกข้อมูลมือถือนะครับโทรไปหาคนอื่นหาว่าเราเนี่ยเอาชื่อคนอื่นไปค้ำประกัน เนี่ยแหละตรงนี้แหละเป็นประเด็นที่เรากดดันเครียดจิตตกนะครับแล้วก็วนเวียนมาจนถึงที่ กลัวที่จะมาลงพื้นที่นะครับ ไม่มีหรอกนะครับ เชื่อผมนะฮะก็อยากจะบอกทุกคนนะครับ ไม่ต้องจ่าย เชื่อผมเถอะนะครับ ไม่มีใครจะมาดำเนินคดีกับคุณนะครับ ไม่ได้ติดแบล็คลิสต์อะไรทั้งนั้นน่ะนะครับ อย่าไปซีเรียส บิด ผมบอกให้หยุดจ่ายก็คือหยุดจ่าย ถ้าคุณยังจ่ายอยู่นะ คุณยังระแวงว่าคุณโอ้โหคนนู้นจะมองเราไม่ดีอย่างงู้นอย่างนี้ เอาตัวเราให้รอดก่อน เอาครอบครัวก่อน คนอื่นนะ ไม่ต้องสนใจก่อน หัดเห็นแก่ตัวบ้าง บางครั้งอ่ะ คนเรามันมีการเห็นแก่ตัวอยู่แล้วทุกคน แต่การเห็นแก่ตัวเนี่ย มันต้องมีหลัก มีเหตุ มีผล ยิ่งเราไม่บิด เราไปกู้หนี้ยืมสิน ทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนไปด้วยนะครับจำไว้นะครับ หยุดจ่ายได้แล้วครับ เชื่อผมเถอะ แล้วชีวิตเราจะเดินหน้าต่อได้นะครับ